นี่เลยพี่น้อง
อืมเบิ่มนี่ไหม
เวิ้งนี่ เป็นกองเป็นกองเลยไหม
เฮ็ดให้ส่งมา
สุดยอด
ครับ
อลังการเลย อลังการอีกแล้ว
หน่วยมันใหญ่
ปวกเจาะ
อืม
ปวกกำลังเจาะเลยทุบสุดยอดเลยนี่นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาพี่พี เอฟ ซีทุกทุกท่านจ้า
ครับ
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวเล็กแก่นี่ตอนเช้าๆเด้อจ้า
ครับผม
มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเก็บบักบกเนาะ
นี่ครับ
จ้าเฮ็ดเอาไว้ก่อน <laughs> เพราะว่ายังเหลือใจบกบกอยู่
เพิ่นมีแต่ของใหญ่ๆครับผม
เมียนจ้ะเสียดายเฮาก็ได้พอได้เอาไปส่งให้พี่น้องเนาะ
นี่ครับผม
เพราะว่าหลายๆท่านเพิ่นก็สั่งเข้ามาจ้ะ ไป ลองเก็บบักบกเบิ่งจ้ะมื้อนี้สิเป็นจังไดสิมานหลายปานใด
เนี่ยมาหอด
ไปลุยน้ำกันจ้า
นำเลย
มาหอดแล้วก็นำเลยเด้
ฟังกันก็ได้
เอากองนี้ก่อนวะ
นี่
นี่งัวเพิ่นคายไว้ นี่ หน่วยใดทุบง่ายเฮาก็จะทุบ หน่วยใดทุบยากเฮาก็สิตากไว้ก่อนเนาะ
นี่ครับ
เฮาก็ทุบไปเรื่อยๆ
แต่ว่าแต่เก็บออกไปจากเนินนี่ก็ยังถูกง่ายอยู่ได้
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเต้นวางยังไงกัน
แม่น หน่วยใดเป็นคนเฮาก็ไว้ไปทุบอยู่ ผ้าบานเฮาสุรินทร์ <laughs> ขนไปได้บ่ เป็นหน่วยบ่ค่อยใหญ่เนาะ
นี่ ไปจะไปหา กองมาก็ได้
นี่เด้
เป็นไงกันทั้งหมด
อืมหน่วยใหญ่ปวกกำลังกิน
ที่สิเราทุกงาน
แม่น
แตกโป๊ะแตกโป๊ะเลย บางต้นมันหน่วยหน่อยนะ พอแล้ว ว่าช่วงเราที่กิน เป็นทุกงาน
อืม อืม ตัวนี้ก็หน่วยหน่อย
ฮะ
หน่วยหน่อยหน่วยใหญ่ หน่วยหน่อยก็อยากได้กิโล
เงินหน่อยๆมันอย่างเลยกิโล
แต่ก็ถูกง่าย
นี่ก็บ่ได้ว่า แต่น้อยมันอ้วนไข่ได้บางเทื่อมันหน่อยมันบีบ ร้อนหนึ่งใช่ป่ะ
อืมร้อนสีไข่
เนาะ ตัวมี
อืมร้อนๆนี่สีนี่ทุบง่ายจ้ะ
ถูกง่าย บ่บกแถวนี้น้อยบ่ใหญ่บ่ต้นเพิ่นเนาะ หุบนี่
อีกกองนึง
ตัวนี้หน่วยใหญ่หลายอยู่
นี่ตัวนี้น้อยใหญ่
ตัวอยู่ไกลทาง หน่วยเพิ่นบ่ค่อยใหญ่
อืม
แต่อยู่ลึกๆก็หน่วยใหญ่
อืม
เบิ่งใส่กันตัวใดพอได้ ได้เบิด
ปาด เออใหญ่ๆสีไข่
ร้อนซ้ำเด้นี่
เมียน
แม่นบ่
<laughs> เมียน แม่นบ่
แม่น
อืม ไปทางหลัง
อู้
กอง
สุดยอด
อืมตัวนี้ร้อนดีขนาดเลย
เคลียร์ไปใหม่ เคลียร์ไปใหม่ออกว่ามันหาเห็ด
จ้ะ อืม
ต้องเคลียร์ไปใหม่ออกก่อน
ได้หมดซุหน่วย ตานเข้ามาเทไว้เนาะเอ้ย
แม่น
เห็นแล้วอ่อนสอน
อืม ตัวน้อยอ้วนดีแฮง
แบกจนหลังแอ่นแล้ว <laughs> เมื่อวาน
โอ้ยคืออ้วนคืองามนี่เป็นเกลี้ยง
นี่แม่นเบิด นี่ มันตัวนี้ได้บ่
เปิดก่อนเด้อครับ
ไม่ไม่นะ
แม่นใบไม้นะ
โอ้ บัดหน่วยใหญ่ๆผัดน้อยเนาะ
แม่น นี่ จั่งซี้แหล้วมันคัก ง่ายแฮง
อืมนี่ร้อนดี
อืม มา
ดอกเห็ดบักย่างงามๆพี่น้อง นี่ สเลเก็บมาได้หลายดอกแล้ว เห็นบ่ ได้หลายดอกอยู่เด้อจ้ะนี่ <laughs> ไม่ได้ถ่ายเนาะ นี่อีกจ้ะ โอ้ย อึ๊บ นี่อีกดอกเอาได้บ่นี่ อืมตัวนี้บ่เอา อ้ายก็ย่างกาย เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่เพิ่น นี่เลยพี่น้อง
เริ่มนี่ไหม
วงนี่ เป็นกองเป็นกองเลยไหม
เฮ็ดมาส่งมา
เพิ่นมาเศร้าเมื่อย เพิ่นก็มาคายไว้นี่
อืมครับผม
มึงเนี่ยหูย
อืม
สุดยอด
ครับ
อลังการเลย อลังการอีกแล้ว อลังการสู้มือเลยสองมือติดแล้วเนาะ
แม่นครับผม
มือนี้ก็เมื่อวาน
คักแฮง
สุดยอด
อืม
หน่วยใหญ่อยู่สีไข่นี่
แม่น
เอ้ย
ทุบง่ายๆเลยเด้อให้สมกับคิดฮอด
ไอ้สมกับอยากมาเก็บ
แม่นครับผม
เฮ็ด ถิ่มเฮ็ดเลย
ทีมทีมเฮ็ดเลยครับผมขึ้นมาฮอดเฮ็ด
ถิ่มเฮ็ดเลย ขึ้นมาหอดเฮ็ด
ครับผม
อืม
เดี๋ยวไป
สอนเก็บน้ำนี่
เอาเลย แต่ว่าแต่ ใส่บิ๊กๆนะ
เนื้อหน่วยหน่อยไว้ เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ไปทางใดก่อนนั่นบ่
อืม เอาไปก่อนก็ได้ ทำความสะอาดกันนะครับผม
อืม
อืมเป็นแตกเลยเห็นไหม
อืม
เอาตัวมันแตกนี่เอาแต่ว่ามันก็ทุบง่ายเบิดนะครับ เนิ่นนี่เนาะ
แม่น โอ้ย ต้องยกไม้ขึ้นมานี่ <laughs>
ก็มันเยอะแต่ครับ
ไม้ลงมาทีหลังบ่
ไม่ล้มมาทับเพิ่นบ่
แม่นพี่อีก ตัวนี้ค่ายใหม่บ่ปวกกำลังกินเลย
ตบปวกกิน อืมจะอยู่ไกลนะ
ตัวนี้คุณถ้าตากให้มันแห้งก่อน
เบาอยู่เพราะว่ามัน หล่อน แต่เห็นหน่วยน้อยอยู่ในหันเลือกออกให้เด้ อุ้ยแต่ว่ามันมีแต่หน่วยแบบใหญ่ๆเลย
มองในค่ายหลายก็หลายเนาะ
แม่น
เป็นกองเป็นกองไว้อยู่
แต่หาถือหม่องเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ อืม นี่ นี่เงาต้นไม้นี่
เพิ่นลงตะกอนเลย
ลงก่อนหมู่ อุ้ย จะปวก <laughs> นี่แหละทุบง่ายดิ
เนี่ยเบาสำ
อือหือ จะปวก นี่ทุบง่าย ทุบแล้วเพิ่นสิออกเนื้อเพิ่นสิออกสีดำๆเนาะ
แม่น
แดงๆดำ
แต่ว่างามแฮงเลย เนื้อสีนิลเลยครับผม
ๆแม่น สิเต็มละ ไป ย่างลงไปเรื่อยๆ มา มาเก็บเอากองนี่ มองนี่ก็หลายเติบอยู่เนาะ เพราะว่างัว เพิ่นมาพัก เฮาก็มาพักคือกัน
<laughs> อายว่าอายว่าสิว่า ก่อนเฮาสิขึ้นอีกดอยหนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
ลง รถครับ
ลงไปหารถ ขึ้นไปหารถ อืมหน่วยเป็นไง
ไปแล้ว
นี่เกือบเต็มแล้ว
อืมมันคือไม่
พุ่นดิ
นี่เดี๋ยวต้นมันจะบ่
ต้องพุ่นเลยวะนี่ดิเออ หืม ปีนใบใหม่ลง
อืมเพิ่นบ่ใหญ่
บ่ อ๋อ
อืม เพิ่นบ่ใหญ่
เนี่ยก็มือใหญ่พี่ หน่วยหลอนเปลือกพี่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  พี่
บ่เห็นในกล่อง
โอ้ ย่างขาม
ย่างขามไปเลย เต้งใส่กล่องข้างล่าง อืม มาทันได้ หน่วยมันใหญ่
ปวกเจาะ
อือ
ปวกกำลังเจาะเลยทุบสุดยอดเลยนี่นี่ ทุบจน มือแตกมือบวมหมด
ทุบโป๊ะ ทุบโป๊ะ
ดิ่งใส่ตาเจ้าของพร้อม
เอ้ยรับตาไว้เนี่ยมา
อืม มีดเข้ามา
สิเบิดแล้ว
พุ่นน่ะเอ้ย พูดอยู่ทางล่างปวก
แต่ว่าแบบนี้ทุบง่ายแฮงเลย
นี่ดิเพิ่นกำลังแตก นี่นี่นี่ เพิ่นกำลังแตกไหมพี่น้องนี่ ทุบง่าย
เห็นปะ
นี่นี่ไตใหม่ ไปพอละ สุดมองหาแล้วก็สิได้ออกไปรถเนาะ
นี่ครับผม
ฮะ มาสรุปผลงานของเรา เมืองในพี่น้อง อุ้ย ได้เต็ม นักเอิงตึงเกือบ เศร้าโลอีกแล้ววะนี่
นี่ครับผม
แบบนักเด้อจ้ะไปทุบเศร้าโลก็สิเหลือวัง สองโลบ่
ประมาณสี่โล
บ่ฮอด
นะ
บ่ฮอด
บ่ฮอด
บ่ฮอดสี่โล
บ่
เพราะว่าเต็มรั้วสีชมพู ยังได้แค่สี่โลเอง
อืม
จ้ะ
ประมาณสองโลครึ่งครับผมนะ
ประมาณสองโลน่าจะได้ จะหอดบ่หอดแหละเอ้า
<laughs> ไป
<laughs> ต้องใส่ต้องใส่บกบกหลายแฮง
นี่ครับผม
อาจารย์สำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะขอบพระคุณทุกๆท่านที่เขามารับชมกดติดตามกดไลค์ให้สาวเล็กนะจ๊ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์จ้าสำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพอกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปจ้ะพี่น้องกลับบ้านเฮา
ครับผม
ไป จะคอยมาพบมาพอกันใหม่เนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮากะเตรียมตัว เดินทางกลับบ้านจ้า